สวัสดีครับผม DOCGEDOG นะฮะวันนี้ก็กลับมากับเกม Roblox อีกแล้วนะครับผมวันนี้ก็ มาอยู่กับ map Pet Hero นะครับผม นะฮะ ซึ่งตอนนี้ก็มีคนเล่นประมาณ 5,000 คนนะซึ่งเยอะมากครับเดี๋ยวไปลองเล่นกันนะผมไปเจอในเกมฮะตอนนี้ก็อยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ อะไรอะ Select Starter นะครับ เขาให้เราเลือกสัตว์เลี้ยงตัวแรกของเรานะครับ มี dog นะครับมีหมามี cat นะครับผมแล้วก็มี bunny นะครับแมวแล้วก็กระต่ายนะครับผมซึ่งหมาเนี่ยครับ พลังโจมตีแค่8แต่เลือด120นะครับ cat นะครับมีแมวนะครับมีพลังโจมตีถึง16นะครับแต่มีเลือดแค่60นะครับแล้วก็ bunny นะครับมีพลังโจมตีที่12นะครับแล้วก็มีเลือดที่90นะครับซึ่งแต่ละตัวก็ ไม่เหมือนกันนะครับผมว่า dog นี่แบบเน้นเลือดนะครับส่วนแมวนี่แบบว่าเน้นพลังโจมตีนะครับส่วน กระต่ายนี่คือแบบกึ่งกลางนะครับงั้นเราจะเลือกเป็นเจ้า เป็นตัวดีเป็น กระต่ายกันนะโอเค มาแล้วเจ้ากระต่ายน้อย เอาละเดี๋ยวผมเริ่มเปิดเสียงเพลง โอ้ย มันปิดเพลงได้ไหม โอเคได้ <laughs> ไม่อยากติดเหลือง โอเคครับตอนแรกคือ ไปไหนเอ่ย ให้เราไปตีเจ้า ดัมมี่นะครับ คลิกซ้ายในการโจมตีใช่ไหมใช่ครับผม โอ้โห แมะ แมะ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 อะไรแมะ ไอ้ไอ้เอา เรียบร้อยผมได้ของมาด้วยนะครับแต่ไม่รู้เขาได้อะไรเมื่อกี้ แล้วก็ไงต่อเขาจะตีตัวเหรอ โห น่าจะนานแล้วนะงั้นเราดูตรงนี้นะครับตรงนี้มีสัตว์เลี้ยงนะครับให้เราใส่นะครับผมซึ่งผมยังไม่ปลดล็อกนะเพราะว่า เพิ่งเริ่มเล่นนะครับตรงนี้มี shop นะครับเป็น Robux นะฮะต้องซื้อ Robux คลิปก่อนผมเรียก Robux เป็น Roblox อะ <laughs> นี่เพชรใช้ Robux ซื้อนะครับ อันนี้ผมยังไม่มีตังค์ครับเดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีครับโอเคเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้ตีไปเรื่อยเหรอ โอเคงั้นมาดูที่ item ครับ item ก็ collect item from case ออก item เกะ shop เหมือนว่าให้เราซื้อกล่องนะครับสุ่ม item นะครับ แล้วมันก็จะ drop item มา ใช่ไหม โอเค index ก็จะเป็นพวก เพชรสะสมนะครับพวกหนังสือสะสมของเรานะ มีโค้ดด้วยนะครับ จะเติมเลยไหม เดี๋ยวค่อยแล้วกันนะ ไม่เห็นไหมมันตีจังอะ เอาตีตีตีช่วยตีหน่อยเพื่อนเลย ยืนสิ เต้223511ทำไมเจ้าไม่ช่วยข้าตี ช่วยตีสิ เอา งานละเสร็จละ เรียบร้อยอ๋อเขาให้เก็บเจไม่ครบ120นะครับแต่เรายังไม่ครบเลยหายตัวหนึ่ง มา อ๋อ คือ1 dummy ครับสามารถโจมตีได้3ตัวนะครับแต่อันนี้ผมเดี๋ยวค่อยกัน quest ตัวนี้ quest คือ สุ่มสัตว์เลี้ยงนะครับ ไปสุ่มกัน ผมได้อะไรอ่ะหมีเหรอ ดูซิ ผมได้แบรมานะครับต้องหมีนะฮะคนเล็กเรียบร้อยนะครับ ไปฮะเดี๋ยวไปไหนต่อ อ๋อเขาน่าจะให้เราเล่นแล้วนะฮะ ผมขอเดินดูแถวนี้ก่อน อันนี้มีอีเวนต์นะครับอีเวนต์อะไรเอ่ยดูซิ โอเคน่าจะยังไม่ได้นะฮะเอ้าเล่นได้เฉยเลย ไหนดูซิ ผมว่าเราน่าจะยังไม่ได้นะครับ เราน่าจะตายก่อน เดี๋ยวเรากลับ ไม่ได้ด้วยว้าย teleport ไม่ได้ครับเสีย50 Robux เปลี่ยนละ เราต้องเดินไปเรื่อยๆโอ้ Sapper เวล ไม่เวลแต่เลือด300สู้ได้ไหม สู้ได้ครับ เอาสู้ได้ อ๋อเสร็จแล้วเราก็มี อันนี้ก็ไหลเลเวลใช่ไหม อุ้ยได้ของด้วย อันนี้สู้ไม่ได้ สู้เขา โจมตีมัน น่าจะเป็น stamina ใช่ไหมผมเห็นมันหมดปุ๊บสัตว์เลี้ยงเราก็จะ ตีไม่ได้นะฮะ หรือเป็นเลเวลโอ้ย มีผมตายแล้ว โอเคครับสู้ไม่ได้ฮะ เราต้องกลับใช่ไหม ผมขอโดดกลับแล้วกันนะ โอเคกลับมาที่เดิมแล้วนะครับก็เดี๋ยว ไปดูที่ item shop ก่อนครับมีอะไรบ้าง ชืบ item shop มีแต่ Robux ซื้อ แต่เราไม่มี Robux นะเพราะบ้านเราจน gaming นะครับ อันนี้คืออะไร speak ซิไม่มีอะไรครับ ก็เดี๋ยว สัตว์เลี้ยงผมเลือดไม่เต็มผมฮิวก่อน ชึม ต้องยืนแช่ด้วยเป็นบ่อ โอเคเต็มแล้วก็เดี๋ยว อันนี้คืออะไรแกลนวิสาด ก็เดี๋ยว ตีเจ้าดัมมี่ไปก่อนครับ เดี๋ยวเพชรไปสุ่มเจ้า ไข่สัตว์เลี้ยง starter egg นะฮะ ครับตอนนี้ก็ ผมเก็บครบ120เพชรละ เดี๋ยวลองเปิดอีกตัวหนึ่งฮะขอตัวดีๆเลยได้ไหมครับ Legendary อะไรเงี้ย common 15% ได้อยู่ครับ ดีกว่าได้ 16% ดูสิ ได้เป็น wolf มานะครับหมาป่า โอเคก็ดีครับ ก็ที่ผมฟาร์มเมื่อกี้นะ ผมสังเกตเห็นนะว่ามี ability ด้วย นี่เลือดบอก 15% นะครับ แต่ละตัวมันไม่เหมือนกันนะครับ ก็ลองไปศึกษากันดูครับ แล้วก็ เริ่มต้นสามารถใส่เพชรได้แค่ 3 ตัวนะครับ ไม่แน่ใจว่าสามารถใส่เพิ่มได้ไหม น่าจะเป็น extra เพชรเนี่ย อันนี้ครับ499 Robux นะครับ ใส่แล้วสามารถใส่เพชรได้เพิ่มอีก2ตัวนะครับ กลายเป็น5ตัวนะครับ ตายวิ ตัวนี้บวกเพชร เยอะมากครับแต่ผมจำไปบนชิม โอ้ยตัวนี้มีเพชร เอ้ยไม่ใช่เพชรตอนนี้มี monster เหมือนกัน temple เลือด750นะครับยังสู้ไม่ได้ครับ แต่ตัวนี้เราสู้ได้อยู่ สู้ไปก่อน ไปจัดการเรียบร้อยครับผมได้มาแล้วครับ เยอะมากเพชร เดี๋ยวผมเอาเพชรไปสุ่มก่อนนะ ขอตัวดีๆ ไอ้ what 16% ตัวอย่างก็เนี่ย เวลหนึ่งเอง มันตัวไม่ค่อยดีครับผมทิ้งไปดีกว่า ผมเอาเจ้าหมาป่าไปเพิ่มเลยก่อน มาเพิ่มเลือด ฝั่งนี้มีทางไปด้วยคืออะไรอ่ะ ไม่แน่ใจ เดี๋ยววิ่งไปดูฮะ นี่ใครอ่ะ trade เหรอไม่ trade ไม่ trade เดี๋ยวเราเล่นเองดีกว่าฮะ อ๋อไอ้ตัวนี้ไงไม่ trade มันปิด trade ได้ไหมเนี่ย ไม่ trade จ้า โอเคปิดเลยฮะ เราเล่นเองดีกว่านะฮะ ชึบ ผมสู้ได้นะผมว่าแต่มัน จะตายหรือเปล่า หมาป่าผมน่าตาย เออตายแล้วหนึ่งตัว สองตัวฮะ ได้ไหม สู้ได้โอเคครับ เดี๋ยวไปชุบเจ้าหมาป่าก่อนนะ เว้ยผมลืมดูไปเลยว่าตอนนี้ผมมีเพชรอยู่ประมาณ384นะครับเดี๋ยวผมไปสุ่มให้หมดเลย เฮ้ยไงเอาไม่ได้ อีกเหรอ เอาใส่ไป เฮ้ยเดี๋ยว สวย ผมเอา หมีออกแล้วนะ จะใส่นี่เข้ามาแทน ชึบ แล้วล็อกไว้ครับ เอ้ยล็อกไว้เฮ้ย เก็บกระผิด ล็อกไงอ่ะ ล็อกไม่ได้เหรออ๋อนี่ล็อกได้ ฟึบล็อกไว้ครับ โอเคพอเป็นตัว epic แล้วล็อกไว้ กันละลบ เฮ้ยมี เพกาซัสด้วย ว้าว แล้วขึ้นไปทางนู้นว่ะ อันนี้วิ่งเร็วกว่านี้ไหมอ่ะ ไม่มีใช่ไหม ชึบ ตื้อ ตรงนี้เวล750อันนี้คือปลดด่านใหม่ใช่ไหม2,500เพชรโอ้เก็บเยอะอยู่นะ ตรงนี้บอสด้วย เรื่องอะไรอ่ะ 3,000 โอเคไม่สู้ก็ได้ สู้เวล250เป็นยากกว่าตอนนี้ ไปจัดการมัน วิ่งตีแรงมากเลยอะ ชนะละแป๊บเดียว ฟาร์มมาสักพักหนึ่งนะครับก็ได้เพชรมาประมาณ 2,628 นะครับก็เดี๋ยวมาปลดตรงนี้ดูฮะ ซื้อไปเลยไป ว้าไปแล้ว เอาไปไหน ว้าว มาเกาะข้างบนแล้วฮะ ไอแลนด์เอกนะครับผมไปดูก่อนมีอะไรบ้าง ใช้ เจ้าคิตตันเขียวเท่าไหร่อ่ะ300นะครับ ก็เดี๋ยวไปลองตีมอนดูครับว่า ตีได้หรือเปล่า เลือดเท่าไหร่อ่ะ600นะครับตีได้นะครับผม เพราะว่าครั้งที่แล้วเลือด750เราก็ตีได้นะครับ600จะไปเหลืออะไรนะครับเราก็ตีได้เหมือนกัน วิ่งได้มาเก็บก่อน โอเคครับแต่ตีไปเรื่อยครับ เจ้าสปิตเตอร์ถ้าจะเป็นหม้อข้าวหม้อแกงนะครับ เคยเห็นเจ้าต้นไม้ที่มัน กินไหมครับกินแมลง ใช่ไหม ถ้าจะหม้อข้าวหม้อแกงนะครับ แต่ไม่หน้าตาเหมือนกับเจ้าอุ้ย เลือด900หน้าตาเหมือนไอ้นี่เลย ไอใน Plants vs Zombies นะครับไอตัวแบบปล่อยลูกกลมๆออกมา <laughs> ไม่รู้ใช่เปล่า อันนี้คือ หรือตัวนี้มันข้าวหม้อแกงวะ <laughs> เราก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เอาผมฟาร์มกัน900ฟาร์มได้สบายเลย ตอนต่อไปใช้ปลด เจ้าคิตตันเขียว 10,000 นะครับ อันนี้ 2,000 น่าสู้ไม่ได้ ตอนนี้ก็ ครบ1,000แล้วเดี๋ยวผมไปสุ่มเจ้า ไข่ก่อนละกัน อ๋อ มาแล้วเจ้าไข่ อยู่ไหนอยู่นี่ <laughs> ตกไปอีกแล้ว มาครับได้สาม ฟองนะครับ เรียกไม่ถูกเรียกอะไร 14% ได้อยู่ มา uncommon นะครับ 14% ได้อยู่ครับผม แล้วก็ common นะครับน่าจะเป็น 16% 18% ก็น่าจะได้อยู่ครับผมเอาอันนี้ออกชึบ ชึบแล้วก็เดี๋ยวเอาเราออกครับแล้วก็ใส่เป็นเจ้า ผึ้งแทนนะครับ แล้วก็เจ้านี่ครับ เรียบร้อย เดี๋ยวเราไปเตียนนะฮะ ว่าจะโหดแค่ไหนกันเชียว แต่เจ้าพวกนี้มันฟาร์มช้าเอ๊ะมัน เพิ่งเวล1นะครับมาเลย ผมว่า ผมกลัวมันจะตีไม่ไหว ไหวไหมอะดูก่อน พอได้อยู่นะครับ แต่คอยทากช้ามากเลยเวลาเดินแบบ มีรอยแบบ เป็นเมือกของมันออกมาเถอะ แต่หอยทากเนี่ยแบบเลือดเยอะมากครับเลือด550ครับจะฟาร์มมาก่อน เดี๋ยวเก็บไปเปิดอีกสักฟองนึงครับเอามาแทนตัวเก่าเวล9นะฮะ จืบ ฟองแรกไป common uncommon ได้ไหมอะ common เจ้าไก่ วาย ไม่ได้ครับผม ก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมก็ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ part หน้านะครับก็ แบบนี้ก็เดี๋ยวผมเล่นต่อแน่นอนนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ part หน้าครับผม สวัสดีครับ